สวัสดีค่ะคุณพี่เก่งนะคะ คุณพี่เก่งบอกว่าเราจะคำนวณราคา pip ของทองคำนี้ยังไงดี เราไม่รู้ว่าถ้าเรา entry จากราคาที่ หนึ่งแปดสองห้าจุดสามสามหนึ่ง มันจะไป ที พี หนึ่งแปดสองศูนย์จุดสามสามแปด มันนับ pip ยังไง เดี๋ยวอุ้มจะบอกนะคะว่ามันนับยังไง อย่างแรกเลยเนี่ยเราจะต้องมาดูการคำนวณทองคำก่อนนะคะ ทองคำเนี่ยมันจะแปลกกว่าเพื่อนเลยคือมันจะนับเป็นดอลลาร์นะ คือถ้าเรา buy ทองคำเนี่ยจากราคาที่ หนึ่งเจ็ดหกห้าจุดห้าศูนย์ ไปถึง หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดจุดห้าศูนย์ มันจะเท่ากับ สอง ดอลหรือนับเป็น ยี่สิบ pip หรือถ้านับเป็นจุดก็เรียกว่า สองร้อย จุดอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือให้เอาจากราคาที่เราเข้า entry ไปนะคะ เอาจากตัวนี้ หนึ่งเจ็ดหกห้าจุดห้าศูนย์ ไปลบกับ หนึ่งเจ็ดหกเจ็ดจุดห้าศูนย์ มันจะได้ราคา สอง ดอลลาร์นะคะ ส่วนของของคุณพี่เก่งเนี่ยจะเข้า entry ในตรง entry sell เนี่ยในตรงราคาที่ หนึ่งแปดสองห้าจุดสามสามหนึ่ง ลบ หนึ่งแปดสองศูนย์จุดสามสามแปด เท่ากับ สี่จุดเก้าเก้าศูนย์ หรือถ้าเรานับเป็น สี่จุดเก้า ดอลลาร์ค่ะ ถ้านับเป็น pip ก็จะเป็น สี่สิบจุดเก้า pip ค่ะ หรือว่าถ้านับเป็นจุดก็จะเป็น สี่ร้อยเก้า จุดค่ะ ประมาณนี้นะคะที่เรานับกัน และที่สำคัญคุณพี่เก่งบอกว่า เราจะคำนวณหลอททองคำยังไง เราไม่รู้ว่าจะนับอย่างไร อุ้มแนะนำเลยมันนับเหมือนกับตัวนี้เลย ค่าเงินในการความเสี่ยงของมันเนาะ การคำนวณหลอทตัวนี้ คือถ้า การคำนวณทองคำอ่ะ มันคำนวณเหมือนกับคำนวณของเอ่อพวกค่าเงินเลย อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะเสี่ยง สิบ เหรียญใช่ไหมคะ เราจะต้องหารระยะ เอส แอล หนึ่งร้อย จุด เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ เท่ากับว่าเราจะต้องออกหลอด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หลอดประมาณนี้นะ อย่างเช่นสมมุติอุ้มเข้ามาที่ โปรแกรม MetaTrader นะคะ อันนี้เลยสมมติอุ้มสมมติไว้ สมมติว่าอุ้ม เอ็น ที่ราคาที่เส้นสีน้ำเงินตัวนี้นะคะ หนึ่งแปดห้าหกจุดสามเจ็ด และเราเนี่ยจะต้อง เอส แอล ที่ราคา หนึ่งแปด ห้าแปดจุดหกศูนย์ เนี่ยถ้าให้เครื่องตัวนี้มันคำนวณมันจะบอกเลยว่าเราเนี่ยจะ เอส แอล ระยะที่ สองร้อยยี่สิบสาม จุด ให้เราเนี่ยเอา แปด ตั้งสมมติว่าคุณพี่เนี่ยอยากจะเสีย แปด เหรียญ อันนี้นะคะ แปด เหรียญ แล้วเราเนี่ยต้องหารด้วยระยะ เอส แอล สองสองสาม ใช่ไหม เราก็จะไปที่เครื่องคิดเลขเลย ถ้าเราอยากจะฟิกมันเนาะ เอาแปดตั้งก็คือเราอยากจะเสีย แปด เหรียญ เราก็หารด้วย สองสองสาม เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สาม นะคะ แสดงว่าเราจะต้องใช้หลอตที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม หลอต พอดีกับเครื่องคิดเลขตัวนี้เลยนะคะ อืม หรือถ้าเราไม่มั่นใจว่าเครื่องคิดเลขนี้มันอ่ามันวัดถูกไหม เราก็ลองวัดจุดที่เราเข้า entry ไปถึงจุดตรงนี้ เออมันก็มีความใกล้เคียงได้กันอยู่นะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะใช้ Indicator Position Size Calculator ตัวนี้มันเป็นตัวที่ดีมากสำหรับเทรดเดอร์นะคะ ที่ไม่รู้ว่าเราจะออก lot size ยังไง lot size ค่าเงินไหน หรือว่าทองคำเนี้ยคือสับสนไม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะ ตัวนี้เลยจะเป็นตัวที่ตอบโจทย์เทรดเดอร์แล้วก็คุณพี่ทุกท่านด้วยนะว่าโอเคเราจะเอาเท่าไหร่ประมาณไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าใช้งานยังไงก็ ลอง search ใน YouTube ดูนะ มันจะมีสอนได้นะคะ อันนี้จะเป็น indicator ฟรีค่ะ แล้วมันก็ดีมาก มันสามารถเข้าออเดอร์ให้เราแบบแบบอัตโนมัติได้ด้วย มันจะมีการบอกไว้นะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะรู้ว่าตัวนี้มันใช้งานยังไง ก็เดี๋ยวอุ้มอาจจะอัดคลิปแล้วลงช่อง YouTube ใหม่ของอุ้มนะคะ ก็บอกกันมาได้นะคะ โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณพี่ทุกท่าน แล้วก็คุณพี่เก่งด้วยนะคะ ที่ไม่รู้ว่าเราจะคำนวณ lot size ทองคำยังไงนะคะ โอเค ก็สวัสดีค่ะ